คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่เว็บ Lucky เจ็ดแปดเก้า นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ค่าย พี จี นะ พี จี Soft วันนี้เราอยากเล่นเกมนี้อะเล่นเกมพี่วัวทองอะ Fortune OX นั่นเอง มา ไม่ได้เล่นนานแล้วนะกับเกมนี้ วัวทองหรือว่าวัวนรก เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ จะพังหรือปังก็ไม่รู้แหละ มาโอเค เดี๋ยวรอพี่วัวแห่งโชคลาภสักครู่นะ เดี๋ยวขอโหลดเข้าเกมแป๊บหนึ่ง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  โอ้โห ไม่ทันใจเลยว่าอะไรวะเนี่ย มา เริ่มแล้ว มาเข้ามาในเกมแล้ว เดี๋ยวขอปรับ bet นิดนึงนะ วันนี้เราขอเล่นกันอยู่ที่ bet ละยี่สิบบาทนะทุกคน อ่ะ ยี่สิบบาทละกัน ตัดสินใจละ เดี๋ยววันนี้นะ คิดว่าจะเล่นไล่ bet นะ จากน้อยไปหามากนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ bet ละยี่สิบบาทก่อนเลยดีกว่านะ วันนี้เราเล่นกันอยู่ที่เว็บ Lucky เจ็ดแปดเก้า ทุกคนมีกิจกรรมดีๆมาฝากนะ เกมเยอะมาก เกมครบ แล้วก็ระบบฝากถอนเนี่ย auto ยังมีกิจกรรมภายในนะ ก็คือการสะสมแต้มแลกของรางวัล โอ้ยพลาดไม่ได้นะ รางวัลใหญ่เนี่ย iPhone สิบสอง Pro Max ฟังไม่ผิด iPhone สิบสอง Pro Max นะ โอ้ยอยากได้บ้างอะ่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมการ์ดลุ้นนะกับเครดิตฟรีทุกวัน เปิดการ์ด เปิดการ์ดลุ้นรับเครดิตฟรีทุกวันนะ แล้วก็เป็นระบบ auto นะ เว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้ยใครสนใจ iPhone สิบสอง นะ โอ้ยอย่าลืมพลาดไม่ได้เด้อ มา มาดูเกมพี่วัวของเรากันต่อดีกว่านะ bet ละยี่สิบจะปังหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยปรับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ การไล่ bet นะ จากน้อยไปหามาก พี่วัวทอง พี่วัวทอง โอ้โห นึกว่าพี่วัวทองเข้าอะไรวะเนี่ย การไล่ bet นะทุกคน ถ้ามันโอเค วันนี้ปังก็ใครอยากเอาสูตรไล่ bet ไปใช้ก็ลองกันดูได้นะจ๊ะ เอ้ย มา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  อะไรวะ แม่งนึกว่าจะเข้าวัวทอง respin มาให้ลุ้นเหรอ วัวทอง respin ต้องมาแล้วนะ โอ้ยทุกคน ได้ลูกส้มมาแทน ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบบาท วันนี้เรามีทุนเข้ามา ห้าพัน บาททุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ จบเกมนะ ขอมากกว่า ห้าพัน ขอกำไรให้มากกว่าทุนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ เอ้ย อะไรวะ เงียบกริบเลยอะ เฮ้ย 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 อะไรวะ โอ้โหแม่งเอ้ย กว่าจะเข้า respin นะ
六六六
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
太秀了
สำหรับวันนี้นะทุกคน เรากลับมาแล้วนะ กลับมาลงคลิปกันแล้วนะ หลังจากห่างหาย อ้าว เดี๋ยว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 ได้มาสองร้อยว่ะ เนี่ยตัวนี้คือตัวที่จ่ายแพงที่สุดในเกมเลยทุกคน ไอตัวก้อนทองสามลูกอันนั้นอะ respin โอ้โหนึกว่า respin จะบอกว่าห่างหายไปนานเลยนะ กับการลงคลิปในช่อง GOTJI Channel นะทุกคน ก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะ ก็ฝากทุกคนเข้ามาดูก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาด โอ้ย แป๊บนึง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะทุกคน แป๊บนึงขอ reload ใหม่ ไอ้ห่าเอ้ย เน็ตค้างปะวะ แป๊บนึงนะทุกคน ขอรีใหม่ เดี๋ยวมันกลับเข้ามาในเกมเหมือนเดิมอ่าโอเค เข้ามาละ โอ้โห อะไรวะ เปิดเกมเข้ามาได้รางวัลก้อนโตเลยนะ โอ้โห มาแล้วสี่ร้อยนะ เออ ก็ยังดี ก้อนทองของเราได้มาแล้วสี่ร้อย จะบอกว่าก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ห่างหายไปนานวันนี้กลับมาแล้วนะ ไม่รู้จะมีใครคิดถึงเรากันบ้างหรือเปล่านะ มาวันนี้เรากลับกันมาแล้ว กลับมาก็ประเดิมเกมแรกเลยนะ ที่วัวทอง มา เฮ้ย อะไรวะ เนี่ย แม่งกวนปะล่ะ แม่งเข้ามาให้ลุ้น respin โคตรหลายรอบอะแต่แม่งไม่เข้า ปรับ bet เถอะวะ ได้เวลาปรับ bet ละ ขอปรับเป็นสามสิบนะ เดี๋ยวเราจะไล่ bet ไปเรื่อยๆนะ โอ้โห วายลงว่ะ แต่แม่งไม่ไม่เข้า ไม่มีช่องไหนโดน เกมนี้จะเป็นเกมสามแถวนะทุกคน สามแถวสามรีวนะ มันจะไม่มีเข้า free spin นะ กับเกมพี่วัว มันจะมีจังหวะเข้า respin แทน เกมนี้นี่คูณมากสุดอยู่ที่คูณสิบกันเลยทีเดียวเชียว เอ้ย เฮ้ย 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 พี่วัวมาแล้ว พี่วัวมาแล้ว โอ้โห รอคอยโคตรนานอ่ะ ขอบอก แม่ง มา ถ้าจะได้คูณสิบต้องเหมือนกันสามแถว เหมือนกัน โอ้โห ดูดิ ติดไอ้ก้อนทองก้อนเดียวทุกคน แม่งแทรกมาก้อนเดียวไม่งั้นได้คูณสิบเลยนะ
太秀了
โอ้โห แม่งเสียดายว่ะ โอ้ย เสียดาย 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 ไปไปไปต่อเลย แม่งไม่งั้นเมื่อกี้เข้าแล้วอ่ะ ขอบ่นหน่อย ขอบ่นหน่อย รอจังหวะ respin นานมาก ใครอยากให้เล่นเกมไหนในค่าย พี จี นะทุกคนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อ ปรับ bet ทนไม่ไหว ปรับ bet อีกแล้ว มา bet ละสี่สิบ
太秀了
ไล่จากยี่สิบมาสามสิบแล้วก็มาสี่สิบแล้วตอนนี้ คือสี่สิบแม่งต้องเข้าแล้วนะ ปรับ bet ปรับ โอ้ยพูดอะไรวะเนี่ย ปรับไล่ bet มาแล้ว
六六六
มาลูกส้มมาแล้ว
太秀了
โอ้ย ไป ไป
赞
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาเหอะ ก้อนทงก้อนทอง ตัวแพงๆอ่ะ ตัวที่แพงที่สุดในเกมอ่ะ ลงมาดิ
六六六
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยตัวแพงที่สุดในเกม ว้าว ว้าว ได้มาแปดร้อยรางวัลก้อนโต
太秀了
อ่ะ มาอีกแล้วนะ สี่ร้อย โอ้ยเนี่ยอยากให้แม่งมาจังหวะเนี้ยเต็มสามแถวสามริวไปเลยนะ แล้วคิดดูคูณสิบอ่ะ โอ้โห ได้ไม่รู้ได้ได้น่าจะเป็นหมื่นอ่ะ มาปรับมาห้าสิบแล้วนะเนี่ย มา เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรวะ ตกใจ ปรับ bet มาห้าสิบแม่งเข้า โอ้ โอ้โห คูณสิบลง พระเจ้า ทุกคนแม่ง ห้าพันนะหูยโคตรเยอะอะ bet ห้าสิบบาทได้มาห้าพันนะทุกคน ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่แพงที่สุดด้วยนะ โอ้โห วาย อุ้ยสวยมาก ดูดิ ซองแดงลงแล้ววายมาอีกสองแถวนะ นี่มันต้องมาสวยๆแบบนี้นะ คูณสิบลงหูได้มันเลยห้าพันอะ สุดจริง สุดจริง เดี๋ยวปรับ bet มาสิบบาท เดี๋ยวจะเลิกแล้วนะ ได้แล้วก็ควรพอ โอ้โห ยังช็อกไม่หายอะ่ะ บ่นมาตั้งแต่ต้นเกมนะว่ามันจะเข้าไม่เข้าสักทีนะ เข้าจนได้นะ โอเคทุกคน เข้าแล้วก็โอ้ยใจหายใจคว่ำวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนดีกว่านะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย